สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo นะคะ แล้วก็ห่างหายไปนานเลยในการทำคลิป vlog ท่องเที่ยวนะ เพราะว่าอย่างที่ถ้าเกิดใครได้ติดตามปูเนี่ยจะรู้เลยว่าเรากำลังง่วนอยู่กับการเปิดร้านใหม่นะคะ ก็เริ่มลงตัวละทริปนี้นะคะ ก็เลยจะพาทุกคนไปติดเกาะด้วยกันค่ะ ส่วนเกาะที่ไหนนั้นในประเทศไทยโปรดติดตามนะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงภูเก็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เรามาลุยอาหารเช้ากันที่ติ่มซำกันดีกว่านะ ปูอยู่ที่ร้านซูเปอร์ติ่มซำค่ะ อ๋อโอเคค่ะ มีบะหมี่ มีโจ๊ก น่ากินจัง โจ๊กปลากระพงเห็ดหอมฉันเอาโจ๊กปลากระพงเห็ดหอมนี่หรอ
มื้อเช้าที่ภูเก็ตจะพลาดไม่ได้ก็ต้องเป็นติ่มซำนะ อันเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ราคาถาดละ 35 บาททุกถาดเลย
ก๋วยเตี๋ยวนะคะ หมูแดง อร่อย
ติ่มซำที่ปูเลือกมาก็ประมาณนี้ค่ะ ปูสั่งโจ๊กไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าโจ๊กที่เนี่ยจะอร่อยหรือเปล่า
โจ๊กของเรามาแล้วค่ะ มีเนื้อปลากระพงด้วย หมู ปลา แล้วก็ไข่นะ ใครเป็นเหมือนปูบ้าง กินโจ๊กก็จะใส่พริกป่นลงไปนิดนึง นี่ไงค่ะไก่เรา ฮะเก๋า โจ๊กค่ะ อร่อย ค่ะ ขาไก่อะค่ะ อร่อยมาก หอยเชลล์เขาตัวใหญ่มากเลยนะ เนี่ย แล้วแบบ ดูดิคะทุกคน โอ้โห นี่ค่ะบอกว่าพอนึ่งร้อนแล้วมันจะหดนะ แต่ก็ยังใหญ่อยู่ดีอ่ะ <laughs> อ่ะ อร่อย ตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าเรือบางโลงนะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นสปีดโบ๊ท สปีดโบ๊ทเฉยเลยสปีดโบ๊ทค่ะ รอบเที่ยงครึ่งนะคะ เรามีเวลาชั่วโมงนิดๆนะ ก็มีร้านกาแฟคาเฟ่ระหว่างนั่งรอเวลาเรือนะคะ ทุกคนเนี่ยเรือก็ เนี่ยทุกคนดูเรือก็จะอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปขึ้นเรือกันตรงนู้นนะ แล้วก็ตรงข้ามเลยเนี่ยจะมีคาเฟ่เห็นพี่คนที่เขาเก็บพวกค่าธรรมเนียมอะค่ะเขาบอกว่าเป็นของฝรั่งคนต่างชาตินะคะ น่าจะได้ภรรยาคนไทยก็มาเปิดอยู่ตรงนี้ ปูก็ว่าน่ารักมากเลยนะ เพราะว่าเขาแบบบริการดี welcome มาก มีความแบบ service mind มากนะคะเขาวิ่งมาช่วยเหลือช่วยถือของด้วยนะทุกคน นี่แล้วก็แบบว่าดูร่มเนี่ย ให้มันได้บรรยากาศแบบแต่จริงๆแล้วมันเป็นฟางเชือกฟางอันเนี้ยคิดได้ไงเนี่ยไอเดียเก๋ๆเนี่ยก็แบบน่ารักน่ารัก ก็จะมีพวกกาแฟเบเกอรี่ขนม จ้าลำใน ลำนู้นค่ะทุกคน เรือมาแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปลงสปีดโบ๊ทกันใช้เวลาประมาณ30 นาทีนะคะ ไป เกาะยาวใหญ่ยาวใหญ่ ลงเรือกันค่ะ นั่ง ใช่ใช่ใช่นั่งนี้ก็ได้
มาเฉลยกันดีกว่าค่ะ ปูกำลังจะพาทุกคนไปติดเกาะกันที่เกาะยาวใหญ่ ซึ่งถ้าเกิดใครจำได้ปูเคยทำคลิปมาเที่ยวเกาะยาวใหญ่แล้วครั้งที่แล้วเราไปพักกันที่สันธยา รถของโรงแรมก็มารอที่ท่าเรือเลยค่ะ
กระเป๋าเรานะคะ <laughs> พนักงานโรงแรมก็มาช่วยตั้งแต่ท่าเรือเลย
จากท่าเรือบ้านหราดไปที่รีสอร์ทที่เราจะพักกันในค่ำคืนนี้ใช้เวลาประมาณ 20 นาที ก็เราไม่ได้กลับมาที่นี่ปีกว่าๆแล้วนะ ทีนี้เราลองมาเปลี่ยนบรรยากาศรีสอร์ทดูบ้าง แค่เข้ามาก็เห็นถึงความแบบร่มรื่น เป็นป่า เป็นธรรมชาติ เป็นต้นไม้อะ แล้วเสียงจักจั่นคือดังสนั่นรีสอร์ทเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปชมกัน
สวัสดีค่ะ
ส่งให้อีเมลตอบผ่านอีเมลมาได้
ได้ค่ะ
ถ่ายจริงๆไม่พูดเล่นนะคุณถ่ายไม่รู้วิวรถอ่ะ
น้ำมะม่วง อร่อยชื่นใจมาก
ถ้าจริง
เขาบอกว่าผ้าเช็ดหน้าเนี่ยโปะหน้าแล้วหอมเลย เย็นชื่นใจ
2 คืนนะคะ ห้องที่จองมาจะเป็นห้อง Deluxe Villa นะคะ หมายเลขห้องจะเป็นห้อง 405 กับ 406 ค่ะอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราอยู่บริเวณ reception นะคะ ในส่วนของ Facility ก็จะมีเป็น Activity Center ตัวนี้สามารถสอบถามเกี่ยวกับทริปต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็น
เสียงที่ทุกคนได้ยินตลอดกรี๊งอันนี้คือปูยกตัวอย่างนะคะ ไม่ใช่เสียงออดเตือนภัย เสียงออดไฟไหม้แต่อย่างใด แต่ว่ามันคือเสียงจักจั่นร้องแบบทั้งรีสอร์ทอย่างเงี้ยทั้งวัน จะไปหยุดอีกทีนึงก็ช่วงค่ำค่ะ ที่มันแบบว่าเงียบสงัด
สวยมาก สวยมาก ตรงนี้มีเห็นทะเลนู่นด้วยอ่ะ อุ้ยมุมดีมุมดีมุมดี
ห้องที่ปูจะพาทุกคนมาเที่ยวด้วยกันในวันนี้เนี่ยเป็นห้องแบบ deluxe villa นะ ก็เป็นวิลล่าหลังโตๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน เปิดประตูมาก็เขาเปิดแอร์รอแบบเย็นฉ่ำเลยค่ะ
มีผลไม้ต้อนรับด้วยนะคะ เป็นกล้วยกับส้มแพ็คมาอย่างดีเลยอ่ะ โหมีความน่ารักแบบ เนี่ยทุกคนดูดิ ชอบมาก ถูกใจมากเลย นี่จ้าเอ๋ เดี๋ยวปูพาทุกคนไปดูห้องน้ำบ้าง ห้องน้ำห้องท่า เฮนเดน อู้มีผ้าถุงนะคะ นี่ผ้าถุงเราจะแบบใส่ผ้าถุงแล้วก็ออกไปอาบน้ำที่ด้านนอก แล้วคือไดร์เป่าผมคือเก๋มากนะคะ ก็ยังอยู่ในตรีมผ้าถุง อ่ะ ด้านนอกนะคะ ก็เป็นแบบใส่ผ้าถุงไง มีผ้าถุงให้ไง มีกระบวย มีโอ่งนะคะ โอ่งมาจากลาดลีหรือเปล่าเนี่ย คืออาบน้ำโชว์ไปเลยตรงนี้นะคะ เป็น outdoor โอเค ทุกคน เดี๋ยวปูจะพาทุกคนนะคะ ไปดูส่วนกลางก่อน เพราะคือแบบจุดไฮไลท์เลยก็คือสระว่ายน้ำ Infinity Pool แล้วก็ตัดกับวิวนะ เดี๋ยวเราไปดู ตอนนี้เราก็แปลงโฉมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวปูจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศ beach ค่ะของบริเวณรีสอร์ทนะ
เอาจริงๆ ปูตัดสินใจที่จะเลือกมาพักผ่อนที่ Kho Yao Yai อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็เพราะว่าโรงแรมรีสอร์ทนี้เลยค่ะ เป็นสระว่ายน้ำแบบ Infinity Pool คือยาวเลยนะ แล้วตัดกับทะเลอ่ะ แล้วมันมีเกาะด้วย มันสวยมากอ่ะทุกคน แปลงร่างลงเล่นน้ำแล้วก็ชิลกับพูบาร์นะคะ ปูชอบมากเลยคือมากินทุกวัน
เล่นน้ำเสร็จก็หิวเลยนะคะขี้เกียจกลับไปอาบน้ำแล้วก็ต้องกลับมาดินเนอร์ใหม่เพราะฉะนั้นเราก็เลยเปลี่ยนแผนเป็นกินให้เสร็จไปเลยละกันแล้วเดี๋ยวค่อยกลับห้องไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็พักผ่อนตอนนี้ก็ดินเนอร์นะคะท่ามกลางการเปียกปอนกับชุดว่ายน้ำ <laughs> แล้วก็วิวค่ะทุกคนปูสั่งเป็นแกงส้มมานะเดี๋ยวเรามาชิมกัน เขาถามว่าเผ็ดไหมบอกเอาเผ็ด แล้วตอนนี้ก็คือ เด็ดมาก แซ่บ แซ่บมาก เขาจะใส่ ที่ใต้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใส่พวก คิดว่าน่าจะเป็นสับปะรดนะ คิดว่าน่าจะเป็นสับปะรดเดี๋ยวปูให้ดู น่าจะเป็นสับปะรดหรือเปล่าคะทุกคน นี่แล้วก็ปลา ถามว่า ราคาประมาณ200เนี่ยสำหรับในเกาะปูก็คิดว่ามันก็ราคานี้แหละเนาะเพราะว่านี่ก็ห่างไกล ออกมาจากในเมืองอะพอสมควร
ไวไว
เจ๊ป้อมสั่งมาเป็นเซต มีใบเหลียงผัดไข่นะทุกคนแล้วก็มีไก่ย่าง
ใบเหลียงผัดไข่ อืม อืมอืมอืม
นะคะน้ำพริกกุ้งเสียบ
อืม
แล้วเมื่อกี้ข้าวมาแบบหม้อดินแบบนี้เลย
อืมอืม
นี่ค่ะ
อืมน้ำพริกอร่อยมาก
มีใบตองมีหม้อดินแบบหม้อหมูจุ่มอ่ะจริงๆแล้วถ้ามีเตาถ่านเนี่ยเรานึกถึงหมูจุ่มต้มแซ่บเลยนะเนี่ย
อืม อืม น้ำพริกอร่อยมาก
อร่อยไหมคะ
อร่อยน้ำพริกอร่อยเจ้าแจ๊กกันเร็ว
ถ้าวันไหนลืม ขากล้องเนี่ยยุ่งเลย
เอาละค่ะ เดี๋ยวปูจะพาทุกคนไปดู type อื่นๆในรูปแบบห้องของรีสอร์ทนี้กันบ้าง เราจะพาทุกคนนะไปดูกันที่แรกค่ะ เป็นแบบ beachfront ก็คือหน้าหาดริมทะเลเลย
เดี๋ยวปูจะพาทุกคนนะคะมาดู type beachfront กันนะ หน้าทะเลเลย จะลงเนินเขามาของห้องเราเนี่ยจะอยู่บนภูเขาใช่ไหมล่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น beachfront เนี่ยเขาก็จะลงมาด้านล่าง ก็จะเห็นชายหาดแล้วก็เห็นวิวทะเลแบบนี้เลย สวยมาก หลังนี้ก็คือจะมีต้นมะพร้าว <laughs> ต้นมะพร้าว ประดับอยู่ ในวิลล่าเลย แสดงว่าต้นมะพร้าวนี่มันต้องมาก่อนที่เราสร้างใช่ไหมคะ เขาก็เลยแบบว่าไม่ตัดไม่ทำลายนะคะ ก็เป็นเก๋ๆ
เข้ามาชมภายในรูปแบบห้อง beachfront กันต่อค่ะ คือคอนเซปต์เขาคือใหญ่โตแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยประดับแบบเป็นไม้ๆเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมให้มันดูกลมกลืนกับธรรมชาติ เดี๋ยวปูจะบอกนะคะว่าแต่ละ type เนี่ยราคาเท่าไหร่ แอบสอบถามพนักงานมาให้แล้วล่ะค่ะว่าแต่ละช่วงโปรโมชั่นช่วง high season low season ราคาแตกต่างกัน ช่วงที่ปูมาเป็นหน้า low season นะคะ เดือนมิถุนา deluxe villa ที่ปูพาไปดูตั้งแต่เปิดคลิปนั้นน่ะราคาคืนละ 2,500 ส่วน beachfront อันนี้นะคะ ราคาคืนละ 5,200 แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่ง
มาดูห้องน้ำบ้าง
type ค่ะเป็น sea view นะ
โอ้ห้องน้ำสวย ห้องน้ำสวย ใหญ่มาก เหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นธีมผ้าถุง แล้วก็มีแบบว่า ห้องน้ำ shower Beachfront sea view เมื่อกี้ที่เราไปดูอ่ะ12ห้อง
ใช่ beachfront นะคะจะมี6ห้องแล้วก็ sea view ก็จะมี6 ห้องเหมือนกัน
6 อ๋อ อย่างละ6 นะคะ
ใช่ sea view นี่จะราคาdown ลงมาจาก beachfront นิดหน่อยเพราะว่าจะเป็นวิวแบบมุมสูงไม่ได้วิวแบบติดหาด
อู้สวยอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะอันนี้จะสวยอีกแบบ
เพราะว่ามันมีต้นไม้ แล้วก็เห็นทะเล
ใช่ค่ะ
โอ้สวยสวย
ปูพาทุกคนมาดูอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ อันนี้คือห้อง sea view นะคะ ก็คือสูงเนินขึ้นมาจากภูเขานิดหนึ่งนะ
นี่ก็สวยนะเนี่ย
คลิปนี้ปูพาทุกคนดู 3 รูปแบบด้วยกัน ถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนๆเนี่ยได้มาพักผ่อนที่นี่อยากเลือกรูปแบบไหนและชอบรูปแบบไหนคอมเมนต์มาบอกปูหน่อยค่ะ
สวยมาก มาดูห้องน้ำกันบ้าง ห้องน้ำเช่โอ้ยน่ารัก น่ารักอีกแล้ว สไลด์เหรอ เออ shower นะคะ shower ด้านใน indoor แล้วก็ outdoor เหมือนเดิมจ้า นี่ คงคอนเซ็ปต์นะคะโอ่งลาดลีต้องเข้า
Good morning ค่ะ เดี๋ยวปูจะพาทุกคนไปดูรายอาหารเช้ากันบ้างนะ ก็บางคนที่แบบขี้เมื่อยหน่อยเขาอาจจะเรียกรถกอล์ฟไป แต่ว่าปูพาทุกคนนะคะ เดินสำรวจรีสอร์ทด้วยกันดีกว่า มันเป็นบรรยากาศป่าร่มรื่นจริงๆค่ะทุกคน เหมาะมากๆสำหรับคนที่ต้องการพักผ่อนชาร์จพลัง แล้วฝรั่งต่างชาติเนี่ยเขาก็มาที่นี่กันเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นรัสเซียเยอรมันนะคะ แนวฝรั่งเลยคือหลบหลีกหนีความวุ่นวายจากในเมืองเข้าป่าดูทะเลดูนกดูไม้ ใกล้ถึงแล้วค่ะ ห้องอาหารกาหยีรีสอร์ท
เสร็จยังอ่ะ สองที่
บรรยากาศนะคะ มีขายผ้าถุงด้วย น่ารักจัง <laughs> จะเป็นพวกกาแฟนะคะ ชา มื้อเช้าของเรานะคะ สลัด แล้วก็ ไข่ดาวไข่ออมเล็ตนะ แล้วก็ข้าวด้วย คือกินทุกอย่าง คลิปนี้ก็มาลากันที่สนามบินภูเก็ตนะคะ เป็นอะไรที่ประทับใจโรงแรมรีสอร์ทนี้มากๆเลย คือแบบพนักงานปูให้คะแนนเต็มเลย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการให้บริการ friendly ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็อำนวยความสะดวกให้ทั้งหมดเลยนะคะ โอเคทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปูด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจหรือใครเคยไปเที่ยว Kho Yao Yai แล้ว คอมเมนต์บอกปูนิดนึงนะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย